这是生命里最美的雨。
เปลี่ยนโลหวนหืม ท่านยังยิ้มออกจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าไม่ยิ้ม จะให้ข้าร้องไห้หรือไง ฮะ ก็จริง ถ้าคนที่ต้องไปตายคือข้า ข้าก็กลัวเหมือนกัน ไม่กี่วันก่อนเจ้ายังเห็นข้าเป็นศัตรูคู่อาฆาตอยู่เลยวันนี้กลับพูดกับข้าอย่างสุภาพเยือกเย็น รู้สึกแปลกจริงๆ ก็แปลกละ ถือซะว่า ข้าสงสารตัวข้าเองแล้วกัน เจ้าคิดว่า เราเหมือนกันเหรอ เริ่มแรกข้าก็เคยคิด เรานะว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ แต่ต่อมาข้าพบว่า เจ้ากับข้าต่างกันราวฟ้ากับดินชัดๆยังไงนะ เจ้าขี้งกชอบเอาเปรียบพูดจากะล่อนเอ้ยพอพอ เขาว่าแล้วปากท่านต้องพ่นคำพูดดีๆไม่ออกแน่ แต่ข้าก็ ค่อยๆเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเจ้า จนกระทั่ง มองเจ้าสมัย ช่างเถอะ ที่จริง ที่ข้ากลายเป็นข้าในวันนี้ได้ ก็มีความดีความชอบของท่านส่วนหนึ่ง เพราะสิ่งที่เจ้าประสบมา ทำให้เจ้าเป็นเจ้าในตอนนี้ ถูกต้อง ข้าก็คือข้า เอาเป็นว่าเราเป็นคนสองคนชัดๆใช่ พอนึกถึง ชื่อเย่จินเจา ยังเคยเป็นชื่อที่ข้าตั้งให้ตัวเอง ชื่อนี้หมายความว่ายังไง ก้าวข้ามอดีต ทุกสิ่ง เริ่มตั้งแต่วันนี้ เป็นชื่อที่ดี
ทำไมจู่ๆพวกเขาก็ดีกันล่ะ
อืม
เออ เสี่ยวเย่ เมื่อก่อนเจ้าอยู่เพลาคุมพิภพถูกปฏิบัติเหมือนเป็นอาวุธเย็น ชีวิตคงทรมานมากสินะ
อืม ที่จริง สิบกว่าปีที่ข้าอยู่ที่เพลาคุมพิภพข้าไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างน้อยเนื้อต่ำใจอย่างที่พวกเจ้าคิดนะ
เพราะอะไรอ่ะ
เปี่ยนลั่วหวนดีต่อข้ามาก
หา
เขาอยู่เคียงข้างข้าจนเติบใหญ่ นำข้าเรียนรู้ ฝึกอักษร ฝึกกระบี่ ข้ามีความต้องการอะไร เขาก็จะพยายามทำให้ข้าพอใจ
เออ แบบ เวลาแบบนี้ข้าควรพูดอะไรนะ
แต่ว่านกที่ถูกเลี้ยงในกรง จนแล้วจนรอดก็เหมือนมีชีวิตอยู่ในภาพลวง ไม่มีอิสระ แต่เวลาอยู่กับจินเจาไม่เหมือนกัน ในสามปีนี้เขาพาข้าท่องไปในโลกมนุษย์ แม้มีความทุกข์มีความเหนื่อย แต่ข้ารู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตจริงๆ
อืม
วิชาขานรับของข้ากับจินเจาไม่เคยเป็นการควบคุม แต่เป็นความผูกพันระหว่างเราสองคน